สวัสดีค่ะ Want to be Designer กับปุยเป็นวันที่สิบแล้วนะคะสำหรับการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ เอ่อ ดีใจที่สุดเลยอะวันเนี้ยอืมว่ามันเสร็จหมดแล้วอะไรเงี้ย ไม่น่าเชื่อสิบวันก็ได้กระโปรง ซึ่งเมื่อวานแบบแอบเซ็งนิดนึงอะไรเงี้ย เออ แล้วก็วันนี้ก็จะลองให้เพื่อนๆดูนะ อ่าจากที่การที่ลองใส่แล้ว นี่ ตัว <laughs> ดูอ้วนไปใช่ป่ะ เออ แล้วก็วันนี้ก็ เออได้ เอากางเกงตัวเก่าแม่ไปแก้เอวให้มันใหญ่ขึ้น อืม เป็นกางเกงตัวสีส้มนะ อืม ก็ ดีใจอะที่มาถึงวันนี้ได้ ต้องขอบคุณอาจารย์เนาะที่สอนแล้วก็พี่เฟิร์นพี่ทุกๆคนเลยที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ เออที่เป็นกำลังใจให้ ยังไงเดี๋ยวจะใส่กระโปรงตัวนี้ไปโชว์ละกันเนาะ เดี๋ยวไปใส่ไปเที่ยวไหนแล้วจะถ่ายรูปมาฝากละกัน ขอบคุณนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ